สวัสดีครับกับผมช่องตามารถไฟ Channel นะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้เรากันอยู่เรามาอยู่กันที่ ที่สถานีรถไฟมะลวนนะครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศ มาเรามาเปลี่ยนบรรยากาศดูรถไฟวิ่งผ่านหรือหลีกกันที่นี่ยามค่ำคืนนะครับ เป็นสถานีเล็กๆนะครับ มีเป็นสถานีเล็กๆที่หนึ่งนะครับ ก็ฝั่ง ฝั่งที่กล้องแพนไปนะครับ ก็เป็นฝั่งของสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนฝั่งที่เปิดคลิปต้นเรื่องมานะครับ ก็เป็นฝั่งไปทางกรุงเทพนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ดูเหงาๆนะครับ เป็นสถานีเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนรถวิ่งผ่านกันเลยดีกว่านะครับ ครับผม ได้ยินมาแว่วๆนะครับจะมีรถหลีกกันที่นี่นะครับ ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม กรุงเทพสุราษฎร์ธานีกับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพครับ จะเข้ามาหลีกกันที่สถานีรถไฟมะลวนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสองขบวนนี้ใครจะเป็นคนเข้าหลีกใครจะเป็นคนผ่านนะครับ ครับผมที่เห็นเฮดไลท์ตรงด้านหน้านะครับ ก็เป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ก็เปิดไฟอย่างนี้ แสดงว่าจะต้องเข้ามาเป็นผู้โดนหลีกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูขบวน แปดสิบหก เลื้อยเข้ารางหลีกสถานีมะลวนกันเลยครับ ตอนนี้กำลังเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตัดภาพไปดูตอนที่ขบวนรถไหลเข้ากันเลยนะครับ ขณะนี้นะครับ ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ เข้าหลีกกำลังเข้าหลีกที่สถานีรถไฟมะลวนนะครับ เข้ามาเลยกำลังเข้ามาเลยนะครับ แสงอาจจะดูมัวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับอืมมาแล้วครับ เข้าที่เรียบร้อยนะครับ อ่า เป็นฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์สาม นะครับตะกี้มองไม่เห็นนะครับ เข้าสู่ทางที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ นายสถานีนะครับกลับประแจ เพื่อให้ขบวน สี่สิบสาม วิ่งผ่านทางประธานนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีต่อไปนะครับ ตอนนี้จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขบวน สี่สิบสาม จะผ่านทางประธานในเร็วๆนี้แหละครับ ในขบวน แปดสิบหก นะครับ ที่สถานีรถไฟก็ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ยุงก็พอสมควรนะครับตอนนี้ผมก็โดนหามไปหลายชุดอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีขยุกขยิกกันบ้างนะครับ ครับ มันจ้าเสียเหลือเกิน ฟึบ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลีกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับขบวน สี่สิบสาม และขบวน แปดสิบหก นะครับ ได้เวลาเดินทางต่อครับสำหรับขบวน แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ขบวนเจ็ดสองหนึ่งเป็นการปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขบวนเจ็ดสองหนึ่งก็จะทำขบวน ผ่านนะครับแต่เราจะไม่ได้ไปถ่ายที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ไปกันเลยนะครับ ถึงสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับขบวน สี่สาม ที่เราเพิ่ง ไปถ่ายมาที่สถานีรถไฟมะลวนนะครับ ส่วนนี้คือขบวน สี่สี่เจ็ด ในวันถัดไปนะครับ
สถานีโดยสารเวลาถึงทางสถานีปลายทาง
เมื่อขบวน สี่สามมาถึงสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีแล้วครับ ก็ ทำการทำความสะอาดภายนอกและทำความสะอาดภายในนะครับ
สิบสองนาที
ก็ทำการเติมน้ำ
คาดว่าจะเข้าถึงสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา
ในตัวรถเป็นไว้ใช้ ระบบสุขา
ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ล้างหน้าล้างมือ
ขบวนโดยสารที่จะเดินทางจากขบวนรถด่วนที่แปดสี่
เข้าส้วมนะครับ วันนี้ก็เรายังไม่มีเวลาที่จะรอถึงขบวนสี่สิบสี่
เดินทางถึงทางการสถานีกลางนครนครกรุงเทพ
นะครับ
ขบวนเคลื่อนที่ล่าช้าอีกประมาณหกนาที
เดี๋ยว
คาดว่าจะเข้าถึงสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา
รอขบวนเจ็ดสองหนึ่งครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าอยู่ที่ไหนแล้ว
ยี่สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
รอต่อไปเลยนะครับ
ขบวนโดยสารที่จะเดินทางจากขบวน
ส่วน ขวามือของเรานะครับ
ที่หนึ่งเจ็ดสอง
เป็น
เดินทางถึงที่ทางการสถานีถนนสมุทรปราการนครกรุงเทพขบวนเคลื่อนที่ล่าช้าอีกประมาณยี่สิบสองนาที
ขบวน สี่สี่เจ็ดในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ได้ รถจักรดีเซลไฟฟ้า
คาดว่าจะเข้าถึงสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา
ฮิตาชิหมายเลขสี่ห้าศูนย์สี่ในการทำขบวนนะครับนี่คือ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
ที่จอดที่พำนักพักพิงของขบวน
The station ที่ได้รับ
สี่สี่เจ็ด
train number one seven zero from Yala to Bangkok.
นะ ครับ ครับ ขณะนี้นะครับขบวน แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีครับ ขบวนที่เข้าก่อนไม่ใช่เป็นขบวน เจ็ดสองหนึ่ง นะครับ อาจจะหลีกกันที่นี่นะครับ จากที่ได้ยินเสียงหวีดมาเนี่ยเป็นรถจาก คิว เอส วาย นะครับรถจักรน้องใหม่ ของการรถไฟที่ สั่งซื้อมาได้ไม่นานนะครับ เข้ามาแล้วครับ โดยเอกลักษณ์ของรถจักร คิว เอส วาย นะครับที่ไฟหน้านะครับหูตาแตกนะครับ ผมว่ายิ่งยิ่งกว่า Fortuner นะครับก็ ก็รุ่นนี้แหละครับ เวลาถ่ายก็รู้สึกแสบหูแสบตามากเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ระวังตาแตกกันด้วยนะครับ เรามาดูกันครับว่าขบวน แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพจะได้ คิว เอส วาย หมายเลขอะไรในการทำขบวนนะครับ เข้ามาแล้วครับ มองไม่เห็นเลย เป็นห้าสองหนึ่งสามนะครับ อันนี้ก็มีบปหอินเดียมาด้วยในริ้วนะครับ เข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขบวน แปดสิบสี่ ครับ ก็ ขบวนต่อไปก็เป็นขบวน เจ็ดสองหนึ่ง รถสินค้านะครับ ครับ ครับขณะนี้ขบวน เจ็ดสองหนึ่ง ก็ เข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ มาหลีกกันที่นี่นะครับ ยังไม่เห็นหัวเลยนะครับได้ยินเสียงแล้ว เข้า รางห้านะครับขบวนเจ็ดสองหนึ่ง เอ่อสี่ห้าห้าแปดทำขบวนนะครับวันนี้เจ็ดสองหนึ่งมาสั้นนะครับ เราไปดูดีๆครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขบวนเจ็ดสองหนึ่งครับก็ทำการสับเปลี่ยนผคลสับเปลี่ยนชคนะครับ ชุดต่อไปก็เตรียมตัวทำขบวน นะครับ ไป อีกเวหนึ่งนะครับ วันนี้เข้ารางห้าเลยนะครับผมนึกว่าจะเข้ารางสี่ซะอีกครับ อ่า ก็ขบวนเจ็ดสองหนึ่งมาจอด รับเวรผคลชคแล้วนะครับก็ ปล่อยเลยนะครับ ไม่รีรออะไรๆทั้งสิ้นนะครับ ได้ทางแล้วครับสัญญาณเขียวดีแล้วครับพร้อมออกเดินทางครับ ส่วนระฆังนะครับก็ไม่ได้ปล่อยขบวนเจ็ดสองหนึ่งแต่อย่างใดนะครับเป็นการปล่อยขบวน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถด่วนที่แปดสี่
แปดสิบสี่นะครับ
เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางปลายทางสถานีกรุงเทพซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ
ออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้นอกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ไชยา ชุมพร บางสะพานใหญ่เป็นสถานีถัดไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ขบวนแปดสี่ก็เดินทางต่อไปนะครับไปยังจุดหมายปลายทางต่อไปครับ
ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นอย่างแสนเจริญทาง และหวังเป็นว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอท่านผู้โดยสารท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
ครับฝั่งนู้นก็ ออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีแล้วครับ ขบวนเจ็ดสองหนึ่งก็ออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีเป็นที่ ยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้กำลังออกนะครับ เรามาดูริ้วกันดีกว่านะครับว่าขบวนเจ็ดสองหนึ่งวันนี้ จะเป็นริ้วยังไงริ้วอะไรนะครับ เอาผมเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วครับว่า ก็เห็นมาแล้วครับว่าริ้วแปลกดีครับ ครับก็สำหรับวันนี้ครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับสำหรับการดูรถหลีกหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ดูรถสินค้าประจำวันนี้นะครับ ถ้าชอบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ จะได้มีคลิปต่อไป ในนะนะครับ ก็จะมี คลิปใหม่ๆออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับก็ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ผม ตามมารถไฟก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สวัสดีครับ